สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง WATTANAWAN Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนพับเสื้อแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราก็จะมีกระดาษนะคะ พับครึ่ง แบบนี้ แล้วก็กางออก แล้วก็พับมาไว้ตรงขีดตรงกลาง แบบนี้ เสร็จแล้วก็กลับด้าน แล้วก็พับตรงนี้ลงมา กลับด้านอย่างนี้นะ แล้วก็มาไว้ตรงหัวมุมตรงกลาง แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ให้ตรงนี้มันสุด ทำเป็นแขนเสื้อ แบบนี้ ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเราก็ดันขึ้นไปข้างบน ให้ตรงอยู่ใต้คอเสื้อ แบบนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็ตกแต่งกระดุม เสร็จแล้ว นี่ ขอบคุณมากๆนะคะ